เอาแล้วไงเอาแล้วไงงานนี้เรนโงคุปะทะกับเกียโกะใครกันแน่จะเป็นฝ่ายชนะการต่อสู้ครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในรายการ VS Battle เช่นเดิมนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าในการ Battle ครั้งนี้นะครับจะเป็นตัวละครจากเรื่องเรื่องเดียวกันนะครับและก็ต้องขอบคุณจากน้องคนที่ขอมาด้วยนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ขอมาว่า
พี่ชายผมขอเล่นโกคุเนี่ยปะทะกับกิโกะให้หน่อยนะครับผมอยากรู้จริงๆเลยนะว่าสองตัวละครนี้เนี่ยใครมันจะแกร่งกว่ากันนั่นนะ
โอเคครับเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับช่วงนี้เนี่ยก็กำลังเป็นประเด็นอันร้อนแรงซะด้วยเลยนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยมากำหนดสเกลกันเลยดีกว่านะฮะว่าจะใช้สเกลอะไรบ้างในการวัด2ตัวละครนี้นะฮะอันดับแรกเนี่ยก็จะมีทางด้าน power นะครับ strength speed durability attack speed ability perfect body experience และก็ hack นั่นเองนะครับที่ได้ใช้ในการวัดครั้งนี้นะเอาล่ะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาและพูดพร่ำทำเพลงเนี่ยเราไปฟังกันเลยดีกว่านะครับและก่อนจะไปฟังเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับมาเริ่มกันที่ด้านสเกลแรกกันเลยดีกว่านะครับสเกลแรกเนี่ยก็จะเป็นทางด้าน power ใช่ไหมล่ะครับแน่นอนว่าพลังตรงนี้เนี่ยผมขอมอบให้กับตัวของเกียโกะเลยแล้วกันนะครับทำไมเกียโกะเนี่ยถึงได้ไปนะครับอย่างแรกเลยเกียโกะเนี่ยมีพลังมวลอสูรโลหิตนะครับซึ่งแน่นอนว่าพลังตรงนี้เนี่ยสามารถนำออกมาใช้แล้วเห็นผลได้เลยแต่ตัวของเรนโงคุเนี่ยนะครับมีแค่ปราณนะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยจึงไม่ได้นั่นเองนะครับแน่นอนว่าเกียโกะเนี่ยเป็นพลังที่เด่นชัดแล้วก็แข็งแกร่งมากกว่าด้วยนั่นเองนะฮะต่อมานะครับในส่วนของ strength นะครับความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพนะตรงนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยขอมอบกับตัวของเรนโงคุเลยแล้วกันเอ้าทำไมผมถึงมอบให้กับเรนโงคุล่ะครับทำไมถึงไม่มอบให้กับตัวของเกียโกะที่เป็นอสูรและมีพละกำลังเยอะตรงนี้เนี่ยต้องคุยกันก่อนเลยนะครับว่าทำไมถึงได้มอบให้กับตัวของเรนโงคุครับอย่างแรกเลยเรนโงคุเนี่ยสามารถยื้อยุดฉุดกระชากกำลังของอากาศะที่เป็นข้างขึ้นลำดับ3ได้เลยนะครับและนี่เนี่ยเป็นข้างขึ้นลำดับที่5อย่างเกียโกะนะครับแน่นอนว่าคนที่สามารถยื้อยุดฉุดกระชากพละกำลังข้างขึ้นลำดับ3ได้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าไม่ใช่คนธรรมดาแต่อย่างใดเลยนะครับซึ่งเรนโงคุเนี่ยเขาสามารถทำได้นะครับร่างกายของเรนโงคุเนี่ยมีความสมดุลเป็นอย่างมากแล้วก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยนะครับและก็อย่างที่ว่านะครับตัวของอากาศะเนี่ยมีความแข็งแกร่งกว่าเกียโกะถึง2ขั้นเลยทีเดียวนะครับ3กับ5นะครับซึ่งมันต่างกันนะอากาศะเนี่ยย่อมมีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายเนี่ยมากกว่าตัวเกียโกะอยู่แล้วนะฮะและอากาศะเนี่ยไม่สามารถหลีกหนีจากพละกำลังของเรนโงคุที่ยื้อยุดฉุดกระชากไว้ได้ก็แสดงว่าเรนโงคุเนี่ยนะครับมีพละกำลังที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนั่นเองนะฮะเพราะงั้นตรงนี้ทางด้าน strength เนี่ยเรนโงคุจึงควรได้ไปนั่นเองนะครับต่อมานะครับทางด้าน speed เนี่ยหรือความเร็วตรงนี้นะผมเนี่ยขอมอบให้กับตัวของเเรนโงคุเคียวจูโร่เลยนะครับเพราะอะไรทำไมถึงมอบให้กับเรนโงคุอีกแล้วล่ะอย่างแรกเลยความเร็วเรนโงคุเนี่ยนะครับปีศาจสายความเร็วหรือว่าอสูรสายความเร็วเนี่ยยังเรียกได้ว่าเร็วไม่เท่ากับเรนโงคุเลยนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรนโงคุเนี่ยสามารถตามความเร็วของอากาสะเนี่ยนะครับย้ำเลยอากาสะเนี่ยมีความแข็งแกร่งและก็ความเร็วเนี่ยที่มากกว่าตัวของเกียโกะเนี่ยหลายเท่าตัวเลยทีเดียวและซึ่งตรงนี้แหละเรนโงคุนะครับสามารถตามความเร็วของอากาสะได้ทันด้วยนะครับซึ่ง feat ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าทันจิโร่เนี่ยยังบอกเลยนะครับว่ามองไม่เห็นการต่อสู้ทั้งสองคนนี้เลยนะครับก็แสดงว่าความเร็วของทั้งสองคนนี้เนี่ยปรับจูนให้คงที่และเข้ากันนะครับจึงสามารถต่อสู้กันด้วยความเร็วที่ตาคนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถมองทันได้นั่นเองนะและด้วยตรงนี้แหละนะครับผมเนี่ยจึงให้เรนโงคุนะครับซึ่งตัวของเกียโกะเนี่ยไม่ได้มี feat ความเร็วมากมายอะไรเลยนะครับเพราะงั้นเขาเนี่ยจึงไม่ได้นั่นเองนะต่อมานะครับในส่วนของด้าน durability หรือว่าความทนทานตรงนี้เนี่ยผมขอว่ากับตัวของเกียโกะเลยละกันนะครับเกียโกะเนี่ยนะครับเป็นอสูรข้างขึ้นลำดับที่ 5 ที่มีความแข็งแกร่งมากๆเลยเรียกได้ว่าความอึดแล้วก็ความทนทานของร่างกายเนี่ยหรือว่าความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะและร่างกายเนี่ยยังไม่ใช่ร่างกายมนุษย์ด้วยนะครับเป็นอสูรที่กินเลือดเนื้อเชื้อไขของมนุษย์เนี่ยมานับร้อยปีแล้วนะครับเรียกได้ว่าแข็งแกร่งกว่าร่างกายมนุษย์ปกติเนี่ยก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกนั่นเองนะครับที่ได้ไปนะต่อมานะครับในส่วนของ Attack Speed ตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของเรนโงคุเหมือนเดิมเลยนะครับทำไมเรนโงคุถึงได้ไปอีกแล้วล่ะอย่างที่บอกไปนะครับเรนโงคุเนี่ยสามารถตามความเร็วของอากาสะได้ทันแล้วก็ฟาดฟันตัวของอากาสะเนี่ยด้วยความเร็วเป็นอย่างมากเลยนะครับหนำซ้ำนะเรนโงคุเนี่ยยังสามารถตัดคออสูรสายความเร็วเนี่ยได้อย่างง่ายดายด้วยนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยมันก็คงไม่แปลกหรอกนะครับที่ตัวของเรนโงคุเนี่ยจะมีความเร็วในการโจมตีค่อนข้างสูงนะฮะและมากกว่าตัวข้างขึ้นอย่างเกียโกะอีกด้วยซ้ำนะต่อมานะครับทางด้าน ability เนี่ยหรือว่าความสามารถตรงนี้เนี่ยผมเองก็ต้องมอบให้กับเรนโงคุเช่นเดิมเลยนะครับเพราะอะไรนะครับอย่างแรกเลยกระบวนท่าความสามารถปราณเพลิงเรนโงคุเนี่ยมีถึง 9 กระบวนท่านะครับแต่ว่ามนต์อสูรโลหิตของเกียโกะเนี่ยมีแค่ 5 นั่นเองนะครับและนอกจากนี้เนี่ยยังมีความสามารถอื่นด้วยนะครับของเรนโงคุนะครับในการควบคุมปราณในการห้ามเลือดหรือควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจแล้วก็ความเร็วได้ด้วยนั่นเองนะฮะแต่ของเกียโกะเนี่ยก็อย่างว่าแล้วครับมีแค่ 5 อย่างนะครับมนต์อสูรโลหิตแล้วก็ความอมตะแค่นั้นเองแล้วก็ฟื้นฟูแค่นั้นเองนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยด้าน ability นะครับผมจึงให้ตัวของเรนโงคุนะครับที่มีความหลากหลายมากกว่านั่นเองต่อมานะครับในส่วนของ perfect body ความสมบูรณ์แบบของร่างกายนะครับตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของเกียโกะเลยนั่นเองนะครับเกียโกะเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแกร่งสมดุลเป็นอย่างมากเลยนะรวมทั้งตรงนี้เนี่ยนะครับร่างกายของเกียโกะเนี่ยยังสามารถฟื้นฟูได้ด้วยความเร็วอีกด้วยนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยจึงมองว่าร่างกายของเกียโกะนี่แหละสมบูรณ์แบบมากกว่าตัวของเรนโงคุนะฮะต่อมานะครับทางด้าน experience หรือว่าประสบการณ์ตรงนี้เนี่ย ผมขอมอบกับตัวของเกียโกะเลยละกันนะครับเกียโกะเนี่ยมีประสบการณ์มากมายเลยนะครับในการฆ่าฟันหรือการต่อสู้เนี่ยผ่านนับเป็นร้อยปีแล้วนะครับซึ่งเรนโงคุเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเกียโกะเลยนะฮะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยเกียโกะถึงได้ไปนั่นเองต่อมานะครับในส่วนสุดท้ายตรงนี้เนี่ยแฮกนะครับซึ่งใครเนี่ยจะเป็นคนได้ไปนะครับคนคนนั้นก็คือตัวของเกียโกะนั่นเองนะครับทำไมเกียโกะเนี่ยถึงได้แฮกไปอย่างนั้นล่ะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เป็นแฮกของเขาเนี่ยก็คือความเป็นอมตะในช่วงกลางคืนนะครับแล้วก็ร่างกายเนี่ยสามารถฟื้นฟูได้ค่อนข้างไวนะครับและอีกหนึ่งสำคัญเลยนะครับที่เป็นแฮกของเกียโกะเนี่ยก็คือมนต์อสูรโลหิตนะครับซึ่งมนต์อสูรโลหิตณที่นี้เนี่ยเป็นมนต์อสูรโลหิตไหนรกวาลีนะครับซึ่งจะเป็นการกักขังศัตรูเนี่ยนะครับไว้ในบอลน้ำของเขาเนี่ยที่เขาใช้มนต์อสูรโลหิตนะครับซึ่งคนที่โดนท่านี้เข้าไปเกือบขิดนะครับก็คือตัวของน้องมุยหรือว่ามุอิจิโร่นั่นเองนะครับเรียกได้เลยนะครับว่ามุยนี่เกือบขิดเลยนะฮะถ้าตัวของเกียโกะไม่ติดเล่นเนี่ยคือมุยขิดเลยนะครับและทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นการวิเคราะห์สเกลทั้งหมดของ2ตัวละครนี้นั่นเองนะครับเอาล่ะในช่วงต่อไปเนี่ยมาฟังสรุปกันเลยดีกว่าว่า2คนนี้เนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับระหว่างเรนโงคุกับเกียโกะซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าผลที่ออกมาเนี่ยคนที่ชนะก็คือเกียโกะนั่นเองนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเหตุผลที่เกียโกะชนะเนี่ยก็คือนะครับเขาเนี่ยมีความสามารถด้านมนต์อสูรโลหิตที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับซึ่งน้องมุยที่โดนไปเนี่ยยังออกจากมนต์อสูรโลหิตของเขายากเลยนะครับถ้าเขาคิดจะฆ่าจริงๆในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็ทำได้นะครับเกียโกะนะแต่เขาเนี่ยติดเล่นไปนิดนึงนะฮะแต่ถ้ามองในมุมมอง VS จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเกียโกะเนี่ยสามารถจัดการตัวของเรนโงคุแบบง่ายๆเลยนะครับซึ่งเรนโงคุเนี่ยยังเปิดปานไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับขนาดน้องมุยอิจิโร่เนี่ยเปิดปานได้แล้วยังลำบากเลยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ยึดถึงคอนเซปต์ของอาจารย์ด้วยนะครับที่ว่าไม่มีใครเนี่ยสามารถ1-1กับข้างขึ้นได้ด้วยนะครับแน่นอนว่าตัวของอุซุยเทนเงนเนี่ยก็ไม่สามารถ1-1กับคิวทาโร่ได้นะครับต้องมีทันจิโร่เนี่ยเข้ามาเอี่ยวด้วยหรือว่าสู้ด้วยนะครับแต่ถามว่า 1-1 ได้ไหม 1-1 ได้ครับแต่ไม่ชนะนั่นเองในกรณีของน้องมุยเนี่ยนะครับมันถือเป็นการติดเล่นของอสูรเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคนที่พลาดก็คือตัวของเกียโกะเองนั่นแหละและซึ่งคราวนี้นะครับเรนโงคุเนี่ยยังเปิดปานไม่ได้เลยนะครับถ้าไปสู้กับเกียโกะก็แอ่งแมงเหมือนกันนะครับก็คือสู้ไม่ได้แล้วนะครับแพ้ทางมนต์อสูรโลหิตอันแข็งแกร่งของเกียโกะนั่นเองและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการวิเคราะห์จากอนิเมะและมังงะทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อ้างอิงจากฟีดด้วยนะซึ่งถ้าน้องๆคนไหนนะครับมีข้อสงสัยหรือว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับซึ่งพี่เนี่ยจะไปตอบคอมเมนต์อย่างแน่นอนนะครับและท้ายคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซีขอตัวลาไปก่อนแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย